ก็ยังเก่งภาษาอยู่ตะเกา <laughs> จ้าเพิ่นมุ่งมั่นจ๋าขอบคุณหลายๆจ้ากระทักทายทักทายนะคะทักทายคุณมากมากมากคุณมากอ่านมากก็ได้นะคะอ่านมากก็ได้อ่านแม็กก็ได้นะคะ <laughs> เพราะว่ายายน้องกับบ่ชินนะคะกับพี่มุ่งมั่นนะคะจากหญิงออมเจพอนของเฮานะคะทักทายกันค่ะอันน่ะบาดตกแห้งตกคอย อ้าฝนก็ได้อาลิ้นอยู่สิล่ะสงสัยสิเบิดมือละมั้งมือเนี่ย สงสัยสิเบิดมือถ้าอากาศแบบนี้เนาะนอนห่มผ้าเนาะ <laughs> เจ็บพอดจ๋าเอานอนห่มผ้าเนาะนอนห่มผ้านอนห่มผ้านอนเว้นนะเพิ่นเอิ้นว่านอนเว้นแล้วห่มผ้าแต่อุ้ยแต่สมัยตะกี้ยายน้องอยู่อยู่ไห้เนาะเฮ็ดไห้เฮ็ดไห้พุ่นอยู่ในภูทางพูนน่ะทางไอ้ไอ้ต้นน้ำของอืม ของลำปะทาวไอ้ที่ยายน้องเล่าให้เพื่อนๆเราฟังว่าทางภูขี้พุ่นล่ะค่ะนั่นล่ะทางภูขี้ที่ต้นน้ำลำปะทาวไหลมามาโฮมกันอยู่ตรงไอ้เขื่อนเขื่อนลำปะทาวตรงนี้ที่เพิ่นเอิ้นว่าเขื่อนลำปะทาวเพราะมันจะมีคลองน้ำไอ้ลำปะทาวไปไปจนฮอดไปจนจนพุ่นล่ะค่ะก็คือต้นน้ำมันก็จะมาจากยอดเขาเนาะค่ะเนาะต้นน้ำมันก็จะมามาจากยอดเขา ต้นน้ำไอ้ไอ้ไอ้ลำปะทาวลำปะทาวไอ้ตรงนี้นะคะตั้งแต่ตั้งแต่เพิ่นว่าได้สร้างเขื่อนว่าหยังน้ำเนี่ยก็จะไหลไหลตามลำปะทาวค่ะลงไปลงไปพุ่นล่ะไปหาตรงน้ำตกตาดโตนไปมันก็จะไปตกอยู่ตรงน้ำตกตาดโตนน้ำตกตาดโตนเพิ่นก็จะ ส่งเข้าไปมันก็มันก็จะไหลลงไปลงไปหาไอ้ไอ้แม่น้ำชี ลงไปมันจะไปรวมกันอยู่อยู่ที่แม่น้ำชีซึ่งสายแม่น้ำชีเขาก็รู้นะคะว่าต้นสายมาจังไดจังไดเนาะค่ะนะคะนะก็คือแม่น้ำชีนะคะตรงนี้ก็จะไปร่วมไปร่วมตรงนั้นนะคะอ่า น้องเสมอสวัสดีจ้าน้องจ้าสวัสดีจ้า เห็นบ่เห็นอากาศบ้านเอ้ยบ่น้องเอ้ยคือกันบ่อยู่พุ่นน่ะเป็นไหนตกบ่น้องจีว่าอยู่พุ่นแดดเด้ <laughs> อยู่บ้านน้องตกบ่ <laughs> นี่แหละจ้าก็ไอ้ไอ้ไอ้ที่ยายน้องเว้าให้ฟังนะค่ะที่มันมันก็ต้นน้ำมันก็มาตะพุ่นนะคะเนาะมาตะพุ่นซึ่งก็ยายน้องก็เคยไปอยู่พุ่นเนาะก็เคยไปอยู่พุ่นเคยไปอยู่ไปเฮ็ดไปเฮ็ดไร่เฮ็ดหยังอยู่พุ่นเนาะค่ะบัดนี้กันมื้อใดไอ้ฝนตกฝนตกลิ้นจังซี่ก็ไว้มันก็บ่ได้เฮ็ดหยังแล้วห่มผ้าแล้วก็ห่มผ้า <laughs> คุณขุนแผนจันทบุรีสวัสดีจ้าฝนตกนี่จ้าจ้าฝนตกจ้าคุณขุนแผนจ้าฝนตกจ้า <laughs> เออมันอันอันฝนตกสิเขาบ่ได้เฮ็ดเวียกเนาะก็นอนบัดนี้อันผู้ อันผู้เพิ่นผู้เพิ่นบ่บ่ย้านฝนเพิ่นก็ไปเพิ่นออกหาล่าเนาะค่ะยามถ้าหนาจังซี่น่ะเพิ่นจะมันจะมีพวกไอ้ ไอ้อีหยังออกมาหาอยู่หากินต่างๆเพิ่นก็จะไปหาล่าหาอยู่หากินไปมันเถอะตรงนั้นนะคะแต่ว่ายายน้องนี่ให้ว่าหดคดอยู่ในผ้าห่มนะ เข้าไปแล้วมันหนาวนะคะเข้าไปปุ่นมันลึกนะมันมันจะลึกแล้วก็หนาวหนาวนะคะอากาศทั้งปุ่นยิ่งหนาวก็ทั้งนี้นะคะเย็นเย็นก็นี่พอทั้งทั้งผู้ขี้น่ะมันจะมันจะเป็นเป็นดงเป็นป่าดงดิบเป็นหยังกันอยู่นะจ๊ะ แต่สมัยซุมื้อนี่มันสิเป็นอยู่บ่ยายน้องก็บ่ได้เข้าไปเบิ่งโดนแล้วบ่ได้เข้าไปเห็นโดนแล้ว <laughs> ก็ออกมาจากผู้ขี้ก็ คิดว่าออกมาจากผู้ขี้ตั้งแต่ปี ก็ไปบรรจุงานสามหาบ่ไปบรรจุงานสามหา ประมาณปี ปีสองห้าสองหกนี่แหละค่ะค่ะยายน้องไปไปผู้ขี้ค่ะ <laughs> น้องยุพินสวัสดีจ้าน้องจ๋าน้องเสมอสวนลำไย <laughs> จากเพื่อนน้องมั่นนะคะจากใต้น้องเสมอค่ะน้องสาวยุพินจ้าสวัสดีจ้าน้องจ๋าสวัสดีจ้าขอบคุณหลายๆเด้อน้องเด้อจ้านี่แหละค่ะ มีหยังก็ได้เว้าสู่กันฟังจังซี่ล่ะเด้อเนี่ยที่เว้าเรื่องอากาศนะก็เห็นอากาศสิมันมันเป็นตานอนเว้นเออยายน้องไปเฮ็ดไอ้ไอ้ไฮ่อยู่พุ่นนี่ ไปเฮ็ดไฮ่อยู่พุ่นนี่จะเป็นข้าวข้าวสารข้าวสารอาหารแห้งที่เฮาเฮาเอาเข้าไปก็ก็เอาไปลำบากนะก็ไปลำบากเพราะว่ามันมันมันต้องย่างหาบย่างไปตั้งแต่บ้านไอ้ เพิ่นเอิ้นบ้านอืมอืม เอ้าลืมชื่ออีกล่ะ <laughs> ทั้งไอ้ไอ้ เออมันจะไปไอ้ท่าทางเกวียนท่าทางเกวียนแล้วก็ไอ้ อิหยังล่ะ โอ้ยซื้อมันซื้อไปตานั่นจังหยังนี่ไปค่อยลืมเนาะบัดนี้เนาะ <laughs> แต่ถ้าพูดละค่ะเพื่อนเพื่อนจ๋ายายน้องหลงลืม <laughs> อ่าอ่าจะหาบหาบแล้วก็หาบขึ้นขึ้นเขาขึ้นเขาไปอีกแล้วก็หาบหาบขึ้นไปบัดนี้ก็ก็ ไปเพราะว่าตรงนั้นมันมันมันจะเป็นป่าเสื่อมโทรมนะคะป่าเสื่อมโทรมมาโดนแล้วค่ะมาโดนตั้งแต่สมัยไอ้ไอ้ ไอ้พวกไอ้ คอม ไอ้คอมคอม